เอาเลย
สวัสดี Socialcam ทุกคนนะครับ นี่พวกเราก็เป็นวันสุดท้ายแล้วในการเข้าค่ายรอดอที่เขาชนไก่นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ คนไหนที่สนใจนะครับ มาเรียนต่อรอดอได้ครับ โหดมันฮากองร้อยพวกเรากองร้อยอินซีสโลแกนของพวกเรานะครับ ความอดทนถึงแม้เป็นสิ่งที่ขมขื่นแต่ผลของมันหวานชื่นเสมอ ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน แต่ความสบายที่ยาวนานจะรอลานความเป็นคน เอี้ยเอี้ยเอี้ยลองฟังท่านรองดูครับท่านรองมีอะไรจะพูดไหมครับ ครับ
สำหรับผมนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ผมแค่อยากบอกว่าความในใจของผม ตลอดการฝึกมาเนี่ย เป็นการฝึกที่สนุกมัน
บรรยายกูกูนอนกรอบ
แล้วก็เยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ ใครที่สนใจก็มานะครับ มาฝึกเขาชนไก่ด้วยกัน ขอบคุณครับ
มึงบรรยายปืนกูยังไปนอนกอดปืน
มาดูเพื่อนคนนี้ครับ สงสัยจะไข้แตกนะครับ เดินวันนี้พวกเราเดินทั้งวันนะครับ เพิ่งกลับมาจากการซุ่มโจมตีนะครับ ดูเพื่อนคนนี้ครับพลวิทพลวิทยุครับคนนี้ดูดูวิทยุของเขาครับ หนักโคตรๆนะครับ ประมาณเท่าไหร่กิโลวะสิบห้าโลประมาณนั้น โอ้โหครับสงสัยจะเป็นเป็นไข้มั้งโอ้โห หลับสนิทเลยครับ มีโกนไหมเนี่ย โอ้เอาขอบคุณครับ พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณมากครับ